คุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่หรือไม่ ออเดอร์เยอะ พนักงานน้อย ต้องเร่งทำ อาจเกิดความผิดพลาด ให้ Epson ช่วยคุณทำงานง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้น และออเดอร์ถูกต้องแม่นยำ ไม่ผิดพลาด แม้ออเดอร์จะมากแค่ไหนก็ตาม ด้วยเครื่องพิมพ์ฉลากและใบเสร็จ Epson TM-L เก้าสิบ ตัวนี้ ให้งานพิมพ์คมชัด คุณภาพสูง พิมพ์ได้รวดเร็วถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรต่อวินาที หมดห่วงเรื่องความล่าช้า เครื่องเล็กกระทัดรัด วางได้แม้ในพื้นที่จำกัดก็ไม่ต้องกลัวเกะกะ ช่วยคุณประหยัดได้มากขึ้น ด้วยระยะขอบกระดาษที่น้อยลง ช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณในการรับออเดอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อลูกค้าสั่งออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถพิมพ์เมนูออกมาด้วย Epson TM-L เก้าสิบ ได้ทั้งในรูปแบบของใบเสร็จ และฉลากติดกล่องอาหารหรือเครื่องดื่ม เพิ่มความแม่นยำในทุกออเดอร์ ลดข้อผิดพลาดให้น้อยลง นอกจากนี้ยังสามารถระบุและจัดเตรียมออเดอร์พิเศษบนฉลากได้ตามความต้องการของลูกค้า พร้อมทั้งลูกค้าก็สามารถตรวจสอบออเดอร์ได้ก่อนอีกด้วย เครื่องพิมพ์ Epson TM-L เก้าสิบ จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยลดความผิดพลาด และทำให้การบริการลูกค้าของคุณง่ายขึ้น ประทับใจทั้งคุณและลูกค้า หมดปัญหากังวลใจ สามารถรับออเดอร์ได้มากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพให้ธุรกิจของคุณมากขึ้น ลูกค้า happy คนขายก็ happy ธุรกิจก็ดีแบบนี้แหละครับ